มาในวันนี้ชีวิตสุขอุรา รวมถวายบูชา ด้วยใจเปลมปลี โศกเศร้าไม่มี สุขชีวิตชื่นใจ ที่พระผู้ไทย นำเราสู่วิมาน รวมกับชาวสวรรค์ สุขสันต์ยินดี สรรเสริญสดุดี แด่เจ้าจอมราชา ขับเพลงประสาน เสียงดังกังวาน ด้วยใจรักชื่นบานณสถานวิมาน
เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
อาเมน
ขอพระสถานของพระเยซูคริสต์เจ้าความรักของพระบิดา และความสนิทสัมพันธ์ของพระจิตสถิตกับท่านทั้งหลาย
และสถิตกับท่านด้วย
อันนี้พระศาสนจักรให้เราระลึกถึงนักบุญซีริลและเมโทดิโอ พี่น้องให้เรายอมรับว่าเราเป็นคนบาปเพื่อจะได้ร่วมพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์นี้อย่างสมควร ข้าพเจ้าขอสารภาพต่อพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพและต่อพี่น้องด้วย ว่าข้าพเจ้าได้ทำบาปมากมาย ด้วยกายวาจาใจและด้วยการละเลย ข้าพเจ้าเป็นคนบาปข้าพเจ้ายอมรับว่าเป็นคนบาป ดังนั้นขอพระนางมารีผู้ทรงเป็นพรหมจารีเสมอ ขอทูตสวรรค์นักบุญทั้งหลายและพี่น้องด้วย ช่วยวิงวอนพระเจ้าเพื่อข้าพเจ้าด้วยเถิดขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพทรงพระกรุณาอภัยบาป และนำเราไปสู่ชีวิตนิรันดร
อาเมน
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสตเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสตเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้าพระองค์โปรดให้ท่านนักบุญซีริลและเมโทดิโอสองพี่น้อง นำความสว่างแห่งความเชื่อไปสู่ชาวสลาฟ โปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเข้าใจพระวาจาอย่างลึกซึ้ง ได้เป็นประชากรที่มีความเชื่อแท้จริง และประกาศความเชื่อถูกต้องเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรผู้ทรงจำเริญและครองราชย์เป็นพระเจ้าหนึ่งเดียวกับพระองค์และพระจิตตลอดนิรันดร
อาเมน
บทอ่านจากหนังสือปฐมกาล องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเห็นว่า ความชั่วร้ายของมนุษย์มีมากบนแผ่นดิน และใจของเขาคิดแต่สิ่งชั่วร้ายอยู่ตลอดเวลา องค์พระผู้เป็นเจ้าเสียพระทัยที่ได้ทรงสร้างมนุษย์ไว้บนแผ่นดินและเศร้าพระทัย จึงตรัสว่า เราจะกวาดล้างมนุษย์ที่เราสร้างมานี้ให้หมดสิ้นจากแผ่นดิน ไม่ว่าคนหรือสัตว์ สัตว์เลื้อยคลานหรือนก เพราะเรารู้สึกเสียใจที่ได้สร้างมา แต่โนอาห์เป็นที่โปรดปรานขององค์พระผู้เป็นเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับโนอาห์ว่า ท่านจงเข้าไปในเรือ พร้อมกับครอบครัวของท่าน เพราะในท่ามกลางคนร่วมสมัย เราเห็นว่าท่านเท่านั้นเป็นผู้ชอบธรรมต่อหน้าเรา ท่านจงเอาสัตว์ทุกชนิดที่ไม่มีมลทินไปด้วย อย่างละ7 คู่ ทั้งตัวผู้และตัวเมีย และสัตว์ที่มีมลทินอย่างละคู่ ทั้งตัวผู้และตัวเมีย และจงเอานกในท้องฟ้าอย่างละ7 คู่ ทั้งตัวผู้และตัวเมีย เพื่อช่วยชีวิตสัตว์ไว้ให้สืบพันธุ์ทั่วแผ่นดิน อีก7 วันเราจะทำให้ฝนตกบนแผ่นดิน 40 วัน 40 คืน และเราจะทำลายล้างสัตว์มีชีวิตทั้งหมดที่เราได้สร้างไปจากพื้นแผ่นดิน โนอาห์ทำตามที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงบัญชาทุกประการ 7 วันต่อมา น้ำวินาศก็เริ่มท่วมแผ่นดิน พระวาจาของพระเจ้า
ขอขอบพระคุณพระเจ้า ข้าพระเจ้าจะขับร้องสรรเสริญพระเจ้า เพราะพระองค์ได้ประทานพระคุณแก่ข้าพระเจ้า
บุตรทั้งหลายของพระเจ้าจงสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้าเถิด จงสรรเสริญพระสิริรุ่งโรจน์และพระอานุภาพขององค์พระผู้เป็นเจ้า จงสรรเสริญพระสิริรุ่งโรจน์แห่งพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้า จงกราบนมัสการองค์พระผู้เป็นเจ้า เมื่อทรงสำแดงความศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์
ข้าพระเจ้าจะขับร้องสรรเสริญพระเจ้า เพราะพระองค์ได้ประทานพระคุณแก่ข้าพระเจ้า
พระสุรเสียงขององค์พระผู้เป็นเจ้าก้องอยู่เหนือน่านน้ำ พระเจ้าผู้ทรงสิริแผดพระสุรเสียงกึกก้อง องค์พระผู้เป็นเจ้าประทับอยู่เหนือห้วงน้ำกว้างใหญ่ พระสุรเสียงขององค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอานุภาพ พระสุรเสียงขององค์พระผู้เป็นเจ้ากึกก้องกัมปนาท
ข้าพเจ้าจะขับร้อง สรรเสริญพระเจ้า เพราะพระองค์ได้ประทานพระคุณ แก่ข้าพเจ้า
พระสุรเสียงขององค์พระผู้เป็นเจ้า ทำให้ต้นโอ๊กสถานสะเทือน ทรงผลิดใบต้นไม้ในป่าจนหมดต้น ในพระวิหารของพระองค์ ทุกคนร้องขานพร้อมกันว่า พระสิริรุ่งโรจน์จงมีแด่พระองค์ องค์พระผู้เป็นเจ้าประทับเหนือห้วงมหรรณพ องค์พระผู้เป็นเจ้าประทับเป็นกษัตริย์ตลอดไป
ข้าพเจ้าจะขับร้อง สรรเสริญพระเจ้า เพราะพระองค์ได้ประทานพระคุณ แก่ข้าพเจ้า
เชิญยืน
อัลเลลูยา อัลเลลูยา อัลเลลูยา
ผู้ใดรักเรา ผู้นั้นจะปฏิบัติตามวาจาของเรา พระบิดาของเราจะทรงรักเขา พระบิดาจะเสด็จพร้อมกับเรามาหาเขา
อัลเลลูยา อัลเลลูยา อัลเลลูยา
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารนักบุญมาระโก
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าข้า
เวลานั้นบรรดาศิษย์นำขนมปังไปด้วยและในเรือของเขามีขนมปังเหลืออยู่เพียงก้อนเดียว พระเยซูเจ้าทรงกำชับเขาว่า จงระวังให้ดี จงระวังเชื้อแป้งของชาวฟาริสีและเชื้อแป้งของกษัตริย์เฮโรด บรรดาศิษย์จึงพูดกันว่านี่เป็นเพราะเราไม่มีขนมปัง พระเยซูเจ้าทรงทราบจึงตรัสว่า ทำไมท่านจึงถกเถียงกันเรื่องไม่มีขนมปัง ท่านยังไม่รู้ไม่เข้าใจอีกหรือ ท่านยังมีใจแข็งกระด้างกันอยู่อีกหรือ มีตาแต่ไม่เห็นมีหูแต่ไม่ได้ยินหรือ ท่านจะไม่ได้หรือว่าเราเมื่อเราบิขนมปัง5ก้อนเลี้ยงคน 5,000 คน ท่านเก็บเศษที่เหลือได้เต็มกี่กระบุง เขาตอบว่า12กระบุง เมื่อเราบิขนมปัง7ก้อนเลี้ยงคน 4,000 คน ท่านเก็บเศษที่เหลือได้เต็มกี่ตะกร้า เขาทูลตอบว่า7ตะกร้า แล้วพระองค์ตรัสถามเขาว่าท่านยังไม่เข้าใจอีกหรือ พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเทอญ
เราฟังบทอ่านบทแรกจากหนังสือปฐมกาล ช่วงเวลาที่พระเจ้าจะให้น้ำท่วมโลกหรือที่เราเรียกว่าน้ำวินาศ ในสังคมยุคนั้นเป็นสังคมที่ไม่มีพระเจ้า ไม่สนใจพระเจ้าแต่พระเจ้าก็ให้โนอาห์ซึ่งโนอาห์เป็นคนที่ยังคงมีความเชื่อ แต่โนอาห์ก็ไม่มีอิทธิพลเพียงพอที่จะให้ผู้คนเหล่านั้นได้เปลี่ยนพฤติกรรมชีวิต และพระเจ้าก็ให้น้ำท่วมโลก วันนี้เราฟังเรื่องราวที่พระเยซูเจ้าพูดถึง เชื้อแป้งของฟาริสีและเชื้อแป้งของกษัตริย์เฮโรด จากขนมปังก้อนหนึ่งที่อยู่ในเรือ พระเยซูเจ้าได้บอกว่าในชีวิตของบรรดาชาวยิวแล้วก็บรรดาอัครสาวก พวกเขาได้รับอิทธิพล จาก วิธีคิดและการปฏิบัติของทั้งฟาริสีและกษัตริย์เฮโรด ที่เป็นผู้นำแล้วก็มีวิธีการ ซึ่งมีอิทธิพลต่อบรรดาชาวยิวและบรรดาอัครสาวกด้วยพระเยซูเจ้าเองทรงเตือนพวกเขาระมัดระวัง อย่าให้ฟาริสีและกษัตริย์เฮโรด มีอิทธิพลเหนือชีวิตของบรรดา อัครสาวกเอง พระองค์ยังได้พูดกับพวกเขาว่า ท่านจำได้ไหมว่าเวลาที่พระองค์ทรงเลี้ยงคนจำนวนมากมาย ทำอัศจรรย์ทวีขนมปัง และบรรดาอัครสาวกก็จำเหตุการณ์เหล่านั้นได้ ผู้ที่น่าจะมีอิทธิพลต่อชีวิตของบรรดาอัครสาวกก็คือพระเยซูเจ้าเอง ที่พระองค์ทรงอยู่กับพวกเขา วันนี้จึงเป็นข้อคิดที่อยากจะ ให้พวกเรานั้นลองไตร่ตรองในชีวิตดู ใครเป็นผู้ที่มีอิทธิพล ในชีวิตของเรา เป็นบรรดาผู้นำที่มีอำนาจหรือการใช้อำนาจ หรือ อื่นๆที่ มีอิทธิพลต่อชีวิต หรือว่าเราให้พระเยซูเจ้าเป็นผู้นำและเป็นผู้ที่มีอิทธิพลมากที่สุดในชีวิตของเรา ข้าแต่พระเจ้าแห่งสกลโลกขอถวายพระพรพระองค์มีพระทัยเมตตาประทานปัง ซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้ อันเป็นผลมาจากแผ่นดินและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์ และจะเปลี่ยนเป็นอาหารบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีชีวิต
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเจ้าแห่งสกลโลกขอถวายพระพรพระองค์มีพระทัยเมตตาประทานเหล้าองุ่น ซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้ อันเป็นผลมาจากต้นองุ่นและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์ และจะเปลี่ยนเป็นเครื่องดื่มชุบเลี้ยงจิตใจข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
พี่น้องจงภาวนาขอให้พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพทรงรับการถวายบูชาของข้าพเจ้าและของท่านทั้งหลายเถิด
ขอพระเจ้าทรงรับการถวายบูชานี้ เพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ ทั้งเพื่อประโยชน์ของชาวเรา และพระศาสนจักรศักดิ์สิทธิ์ด้วยเทอญ
ข้าแต่พระผู้ทรงสรรพานุภาพ โปรดทอดพระเนตรเครื่องบูชาที่ข้าพเจ้าทั้งหลายนำมาถวาย ในโอกาสฉลองนบุญซีริลและเมโทดิโอ โปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายที่กำลังถวายบูชา ระลึกถึงพระทรมานของพระคริสตเจ้าอยู่นี้ ได้ปฏิบัติตามแบบฉบับของพระองค์ท่านด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
จงสำรวมใจระลึกถึงพระเจ้า
เรากำลังระลึกถึงพระองค์
ให้เราขอบพระคุณพระเจ้าพร้อมกันเถิด
เหมาะสมและชอบยิ่งนัก
ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์สถิตนิรันดรพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพ เป็นการเหมาะสมถูกต้องแท้จริงและเป็นมิ่งมงคล ที่จะขอบพระคุณพระองค์ตลอดกาลทุกสถานแห่งหน เพราะพระองค์ทรงบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รอดพ้น เดชะพระบารมีพระคริสตเจ้า พระองค์โปรดให้พระศาสนจักรมีความยินดีในโอกาสฉลองท่านนักบุญซีริลและเมโทดิโอ ข้าพเจ้าทั้งหลายจะได้ดำเนินชีวิตตามแบบอย่างของท่าน จะได้รับความรู้จากคำสั่งสอนของท่าน และได้รับความช่วยเหลือจากคำวอนขอของท่าน ดังนั้นข้าพเจ้าทั้งหลายร่วมกันถวายพระเกียรติสดุดี พร้อมกับเทพนิกรและบรรดานักบุญเป็นนิจการว่าดังนี้
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ พระเจ้าจอมจักรวาล พระสิริรุ่งโรจน์แผ่ไปทั่วฟ้าดิน สาธุการพระเจ้าสูงสุด ขอถวายพระพรแด่ผู้เสด็จมาในพระนามพระเจ้า สาธุการพระเจ้าสูงสุด
ข้าแต่พระบิดาเจ้าพระองค์ทรงเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริงและทรงเป็นบ่อเกิดอันประเสริฐแห่งความศักดิ์สิทธิ์ทุกประการ โปรดทรงพระกรุณาส่งพระจิตเจ้ามาบันดาลให้ปังและเหล้าองุ่นนี้ศักดิ์สิทธิ์เปลี่ยนเป็นพระกายและพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าสำหรับข้าพเจ้าทั้งหลาย ก่อนที่พระคริสต์เจ้าจะทรงมอบพระองค์เพื่อรับทรมานโดยสมัครพระทัย พระองค์ท่านทรงหยิบปังขอบพระคุณบีออกประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับปังนี้ไปกินให้ทั่วกัน นี่เป็นกายของเราที่จะมอบเพื่อท่าน ในทำนองเดียวกันเมื่อการเลี้ยงอาหารค่ำเสร็จแล้วพระองค์ท่านทรงหยิบถ้วยเหล้าองุ่น ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับถ้วยนี้ไปดื่มให้ทั่วกัน นี่เป็นถ้วยโลหิตของเรา โลหิตแห่งพันธสัญญาใหม่อันยืนยง โลหิตซึ่งจะหลั่งออกเพื่ออภัยบาปสำหรับท่านและมนุษย์ทั้งหลาย จงทำการนี้เพื่อระลึกถึงเราเถิด ให้เราประกาศพระธรรมล้ำลึกแห่งความเชื่อ
พระคริสตเจ้าได้สิ้นพระชนม์พระคริสตเจ้าได้ทรงกลับคืนพระชนมชีพ พระคริสตเจ้าจะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังระลึกถึงการสิ้นพระชนม์และการกลับคืนพระชนมาชีพของพระคริสตเจ้า ขอน้อมถวายปังอันบันดาลชีวิตกับถ้วยโลหิตอันบันดาลความรอดนี้แด่พระองค์ ขอขอบพระคุณที่ทรงเลือกสรรข้าพเจ้าทั้งหลายให้มารับใช้เฉพาะพระพักตร์พระองค์ ข้าพเจ้าทั้งหลายกราบวอนขอโปรดให้พระจิตเจ้าทรงรวบรวมทุกคน ที่รับพระกายและพระโลหิตของพระคริสตเจ้าแล้วให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
โปรดทรงระลึกถึงศาสนจักรที่แผ่ขยายไปทั่วโลกให้มีความรักสมบูรณ์เป็นหนึ่งเดียวกับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสพระสังฆราชฟรังซิสเวียเกรียงศักดิ์และคณะสงฆ์ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ โปรดทรงระลึกถึงพี่น้องที่ได้หลับไปพร้อมกับหวังจะได้กลับคืนชีพตลอดจนบรรดาผู้ล่วงลับไปแล้วทุกคนโปรดนำคนเหล่านี้เข้าชมพระบารมีด้วยเถิด ในที่สุดโปรดทรงพระกรุณาให้ข้าพเจ้าทั้งหลายสมควรมีส่วนในชีวิตนิรันดรกับพระนางมารีพรหมจารีพระชนีพระเจ้านักบุญโยเซฟพระบิดาของพระนางบรรดาอัครสาวกนักบุญทุกท่านบุญราศีนิโคลัสบุญราศีชาวไทยทุกองค์ผู้ไปตามพระสงฆ์ตลอดมาโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเข้าไปเกียรติสวัสดีพระองค์โดยพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรของพระองค์
อาศัยพระคริสตเจ้าพร้อมกับพระคริสตเจ้าและในพระคริสตเจ้าข้าแต่พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพพระองค์ทรงพระสิริรุ่งโรจน์กับพระจิตเจ้าตลอดนิรันดร ให้เราภาวนาตามที่พระคริสตเจ้าทรงสอน ข้าแต่พระบิดาของ
ข้าพเจ้าทั้งหลายพระองค์สถิตในสวรรค์พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะพระอาณาจักรจงมาถึงพระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์ โปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้า เหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่น โปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การประจน แต่โปรดช่วยให้พ้นจากความชั่วร้ายเถิด
โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายให้พ้นพยันตรายทั้งสิ้น โปรดประทานสันติสุขทุกวันนี้ทรงพระกรุณาให้พ้นบาปและปลอดภัยจากความวุ่นวายใดๆตลอดไป ขณะที่หวังจะได้รับความสุขและรอรับเสด็จพระเยซูคริสต์เจ้าพระผู้กอบกู้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เหตุว่าพระอาณาจักรพระอานุภาพและพระสิริรุ่งโรจน์เป็นของพระองค์ตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ตรัสกับอัครสาวกว่าเรามอบสันติสุขให้ท่าน เราให้สันติสุขของเราแก่ท่าน โปรดอย่าทรงถือโทษข้าพเจ้าแต่โปรดทอดพระเนตรเห็นความเชื่อในพระศาสนจักรของพระองค์ และโปรดให้พระศาสนจักรสงบราบรื่นมีสามัคคีธรรมตามพระประสงค์ของพระองค์ผู้ทรงจำเริญและครองราชย์ตลอดนิรันดร
อาเมน
ขอให้สันติสุขของพระคริสตเจ้าสถิตกับท่านทั้งหลายเสมอ
และสถิตกับท่านด้วย
ให้เรามอบสันติสุขของพระคริสตเจ้าแก่กันและกัน
ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงรักกรุณาเถิด ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลก ทรงพระกรุณาเถิด ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกโปรดประทานสันติสุขเถิด
นี่คือลูกแกะพระเจ้านี่คือผู้ทรงลบล้างบาปของโลกผู้ที่พระเจ้าทรงเรียกมาร่วมงานเลี้ยงของพระองค์ย่อมเป็นสุข
พระเจ้าข้าข้าพเจ้าไม่สมควรจะรับเสด็จมาประทับอยู่กับข้าพเจ้า โปรดตรัสเพียงพระวาจาเดียวแล้วจิตใจข้าพเจ้าก็จะบริสุทธิ์
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้าขอให้อานุภาพของศีลศักดิ์สิทธิ์นี้ บันดาลให้ผู้รับใช้ของพระองค์ตั้งมั่นอยู่ในความเชื่อแท้จริง ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายแสดงความเชื่อนี้ด้วยวาจาและกิจการ เช่นเดียวกับที่นักบุญซีริลและเมโทดิโอได้อุทิศตนทำงานประกาศความเชื่อนี้โดยไม่หยุดยั้งด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพ พระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแด่ท่านทั้งหลายเถิด
อาเมน
พิธีบูชาขอบพระคุณจบแล้วจงไปในสันติสุขของพระคริสตเจ้าเถิด
ขอขอบพระคุณพระเจ้า หนังสือเพลงหน้า 252 252 ข้าขอขอบพระคุณ พระทรงจุนจิตข้ามี สันติได้เปลมปลี สุขในพระคริสตองค์ ข้าขอโมทนา พระวาจา พระจำนง ช่วยข้าให้เดินตรง ตามทางที่พระทรงหมาย